สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ คลิปนี้ดวงประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพค่ะ เลขนำโชคนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันนะคะ เรายังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะ ก็ดูกันเป็นแนวทางค่ะ ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ ไพ่ดีทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ไพ่ออกมาเป็นลบนะคะ เราก็นะต้องมีแผนสำรองเอาไว้นะคะ ผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ เอาไว้เตรียมรับมือเนาะ สำหรับสีมงคลค่ะ วันจันทร์นี้ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้ฟ้าใช้น้ำเงินค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภนะคะ ใช้สีเขียวเช่นเดียวกันนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ค่ะนะวันนี้พยายามหลีกเลี่ยงสีแดง เรามาเริ่มกันค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ หกหนึ่ง หนึ่งหก เจ็ดห้า การงานคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้นะคะ ไว้ใจใครไม่ได้นะคะ รวมถึงนะคะ การตัดสินใจ การจัดการสถานการณ์ต่างๆ จัดการด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะคะนะมีโอกาสที่จะเรียกว่าโดนใส่ร้ายนะคะ โดนคนทำอะไรลับหลังนะคะ แล้วก็ทำให้เราเดือดร้อนได้นะ โดนเลื่อยขาเก้าอี้ โดนหักหลังทรยศพวกนี้นะคะ ไว้ใจใครไม่ได้นะคะ ก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็นะระมัดระวังรอบคอบด้วยนะคะ ไม่ประมาทเนาะนะส่วนเรื่องของการเงินถือว่าดีนะคะ มีใช้จ่ายนะคะ ตามสมควรตามฐานะนะคะ ตามตำแหน่งหน้าที่การงานนะ สิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของความความยุติ ความยุติธรรมนะคะนะรวมถึงการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่เหมาะสมเท่าเทียมนะคะ ระมัดระวังอย่าเสียผลประโยชน์นะคะ เรียกว่า โดนคนเอาเปรียบนะ หรือว่ามีลับลมคมในแล้วก็หรือเราไม่รู้เท่าทันเขาไหม คนที่เรียกว่าบางทีเก่งกว่าฉลาดกว่ามีเอ่อ เจ้าเล่ห์กว่าประมาณนี้อาจจะทำให้เราเสียผลประโยชน์ หรือว่าควรจะได้เยอะกลับได้น้อยพวกนี้ระมัดระวังในเรื่องของการเจรจาด้วยนะคะ การเจรจาการต่อรองอะไรพวกนี้ประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ หรือการลงทุนต่างๆต้องคุ้มค่านะคะ สมเหตุสมผลเน้นตรงนี้เนาะ เรื่องของความรัก สำหรับคนโสดวันอาทิตย์นะคะ อาจจะยังโสดอยู่นะ แต่ว่านะเอ่อถ้าผู้ชายวันอาทิตย์เองมีโอกาสเจอผู้หญิงที่เขาเรียกว่าน่ารักใจดีจิตใจดีอ่อนโยนนะคะนะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าถ้าเจอแล้วก็ลงมือจีบเลยนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะสมหวังก็ได้นะคะ แต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ คือเรียกว่าเจอผู้หญิงที่ต้องต้องบอกว่าสเปคเลยนะ ส่วนผู้หญิงวันอาทิตย์นะคะ ความใจดีความอบอุ่นนะคะ ความเป็นคนมีน้ำใจของคุณอาจจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาได้เนาะ นะส่วนความรักคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะ ก็อาจจะต้องคอยให้กำลังใจคอยอยู่ข้างๆกันคอยช่วยเหลือกันนะคะ เป็นประเด็นที่เขาเรียกว่าต้องมีความเห็นอกเห็นใจให้อภัยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ สุขภาพนะคะก็ถือว่าแข็งแรงเพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตหรือการทำกิจกรรมของเราก็พยายามอย่าประมาทนะคะโดยเฉพาะยิ่งถ้าต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกของมีคมต่างๆก็ต้องระวังด้วย คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้คุณเองคุณเน้นในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะการมองโลกในแง่ดีการมีความหวังอยู่เสมอนะคะแต่ถ้ามองตามหน้าไพ่แสงสุขที่เปิดออกมาเนี่ยนะอาจจะต้องระวังความใจดีเกินไปหรือว่าพอเรามองโลกในแง่ดีเราไม่ได้คิดร้ายกับใครเราก็คิดว่าคนอื่นไม่คิดร้ายกับเรานะคะไม่ว่าการงานหรือการเงินบางทีเราเองเราเราอาจจะเขาเรียกว่าพอมองในแง่ดีอาจจะทำให้เราเชื่อคนง่ายหรือว่าไม่ระมัดระวังตัวก็ต้องระวังตรงนี้นะคะแต่ใดๆก็ตามแต่วันนี้ก็ถือว่ามันมันก็ผ่านไปอย่างมีความสุขแหละนะคะมีความหวังไว้เสมอเนาะแต่ว่าก็อย่าเสียรู้ใครนะคะ ต้องรู้เท่าทัน คนเกิดวันจันทร์ หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด ห้าสี่ค่ะ การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจทุกอย่างราบรื่นงานเดี่ยวดีงานเป็นทีมดีได้ทำงานกับคนที่รักกับคนที่ชอบกับคนที่ใช่นะคะคือพอมันเป็นวันที่ดีอ่ะทำอะไรมันก็ดูดีดูมีความสุขดูแบบว่าเออตามเป้านะคะเอาเป็นว่าวันนี้ก็เน้นในเรื่องของความสุขความสบายใจในการทำงานเนาะ นะเรื่องของการเงินถือว่าเอ่อก็มีใช้จ่ายตามสมควรนะคะอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวเรื่องของสุขภาพมาบ้างนะคะตัวคุณในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะจำเป็นที่ต้องได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าเอ่อ การให้มีคนให้คำปรึกษาซึ่งเป็นคนที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางเรียนมาด้านนี้โดยเฉพาะนะคะจึงจะเรียกว่าจึงจะช่วยเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เนาะแต่ใดๆก็ตามแต่ไม่เดือดร้อนนะ ความรักค่ะคนโสดนะคะยังต้องรอคนที่ใช่นะคะคือทุกอย่างมันต้องลงตัวมันจึงจะคบกันได้นะไม่ใช่บางทีเรามองว่าเออคนนี้อาจจะเข้ากับเราไม่ได้หรือมันมีความไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่นอะไรถ้ามันยังไม่ลงตัวมันไปต่อไม่ได้นะคะต้องต้องรอก่อนนะคะอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะจนกว่าทุกอย่างมันจะลงตัว ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ วันนี้ถือว่าความสัมพันธ์ลงตัวดีนะคะนะ ช่วงเวลาที่มันการบริหารจัดการเวลาที่มันสมดุลลงตัวนะคะเวลางานเวลาอยู่ด้วยกันเวลาในการที่จะ เขาเรียกว่าใช้เวลาร่วมกันนะคะแต่ว่าใดๆหากมีปัญหานะคะเน้นพูดคุยด้วยเหตุผลเท่านั้นนะคะวันนี้อาจจะใช้ความรู้สึกความรักความชอบความอยากทำไม่อยากทำนะมาประกอบการตัดสินใจมาจัดการไม่ได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลรองรับแต่ใดๆความสัมพันธ์ยังยึดยังยังอยู่บนบนหลักการของไม่มีใครออกนอกลู่นอกทางเพราะฉะนั้นมันลงตัวมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกแต่มันลงตัวดี เรื่องของสุขภาพนะคะ <coughs> อาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะก็ พบแพทย์นะคะก็รักษาอย่างจริงจังจากผู้เชี่ยวชาญเนาะ แต่มันเล็กน้อยอะค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะนะวันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นวันที่เอ่อ ไม่ต้องกดดันตัวเองมากนะคะเหนื่อยก็พักนะคะชาร์จแบตให้ตัวเองบ้างนะคะเรียกว่าจัดการสถานการณ์หน้างานให้โอเคก็ให้มันลงตัวก็โอเคแล้วนะคะยังไม่ต้องไปผลักดันตัวเองหรือกัดกดดันตัวเองว่าฉันต้องให้ได้อย่างงู้นตามเป้านู่นนี่นั่นนะคะคือเรียกว่ามันเป็นวันที่คุณควรจะหยุดนิ่งเพื่อพิจารณาสถานการณ์ต่างๆอย่างระมัดระวังและรอบคอบนะคะ คนเกิดวันอังคาร แปดสี่ หกเก้า เลขเก้า การงานวันนี้นะคะการงานวันนี้เหนื่อยนะคะแล้วก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้นะคะผิดแผนหรือมีปัญหาเฉพาะหน้าที่ทำให้เราอาจจะเรียกว่าทำได้ไม่เต็มกำลังไม่ตามแผนนะคะรวมถึงมันมีอุปสรรคแต่ว่ามันเป็นแค่วันนี้นะคะวันต่อๆไปมันมีโอกาสที่จะดีกว่านี้ได้นะคะก็แก้ไข แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนก็แล้วกันนะคะใจเย็นๆเนาะคือมันทำอะไรมันก็ดูมีปัญหาไปหมดแหละวันนี้อาจจะด้วยด้วยเราไม่ความไม่พร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายจิตใจหรืออะไรก็ตามแต่มันดูมันดูเหนื่อยดูยากลำบากนะคะเรื่องของการเงินก็มีข้อจำกัดเช่นเดียวกันไม่ว่าในเป็นส่วนของรายรับหรือรายจ่ายนะคะรายรับก็อาจจะมันมีข้อจำกัดที่ไม่ได้ตามเป้าหรือว่าควรจะมากกว่านี้กลับไม่ได้มากกว่านี้คุณอาจจะต้องพยายามที่จะปรับมุมมองนะคะลองหาวิธีที่จะหาเงินใหม่ๆบ้างนะคะนะเราอาจจะไม่สามารถที่จะยึดมั่นอยู่กับแนวความคิดเดิมนะคะหรือว่ารูปแบบปฏิบัติแบบเดิมในการหาเงินนะเรียกว่าพอทำแบบเดิมคิดแบบเดิมแล้วจะให้ได้เงินมากขึ้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะอาจจะต้องเรียกว่ามองนอกกรอบหน่อยนะคะ นะส่วนเรื่องของรายจ่ายก็ยังเป็นภาระผูกพันอยู่นะคะยังหาทางออกทางแก้ไม่ได้อาจจะต้องลองมองมองหาทางใหม่ๆดูที่เราไม่เคยคิดในแง่มุมนั้นมาก่อนมาจัดบริหารจัดการการเงินเนาะ ความรักไม่เด่นนะคะคนโสดก็ยังไม่ได้เจอคนที่คือบางทีคนที่เราอยากคุยกับเขาเขาก็ไม่อยากคุยกับเราเราอยากคบเขาเขาไม่อยากคบเรานะคะอาจจะต้องปล่อยผ่านก่อน คนที่มีแฟนมีคู่ค่ะ ระวังเรื่องของการพยายามที่จะควบคุมซึ่งกันและกันการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะการบังคับจิตใจร่างกายหรืออะไรก็ตามแต่นะคะอาจจะต้องเรียกว่า ปล่อยให้ต่างฝ่ายต่างให้อีกฝ่ายหนึ่งมีอิสระในการที่จะใช้ชีวิตบ้างก็น่าจะส่งผลดีกับความสัมพันธ์มากกว่านะคะ เรื่องของสุขภาพวันนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะไม่ว่าจะด้วยสภาพจิตใจสภาพร่างกายต่างๆอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะนะดูแลตัวเองให้ดีเนาะวันนี้ดวงสุขภาพไม่ค่อยดีนะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่ก็พยายามมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนนะคะนะเราเองความสุขของเรานะคะการดำรงชีวิตของเราการใช้ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นการที่เราไปเปรียบเทียบชีวิตเรากับคนอื่นเนี่ยมันมีแต่จะทำให้เราเรียกว่าเอ่อน้อยเนื้อต่ำใจน้อยใจในโชคชะตาแล้วก็ผิดหวังเสียใจนะคะคือบางทีเราพอเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันจะกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมเราเราเป็นแบบนี้ทำเราเราไม่เป็นแบบเขาทำไมเราเราไม่รวยแบบเขาเราไม่มีความสุขเหมือนเขาไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะคะมันบั่นทอนมันบั่นทอนความสุขบั่นทอนกำลังใจตัวเองเนาะ คนเกิดวันพุธ สี่เจ็ด หกแปด สามสอง การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ตามเป้าสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของการงานมันดูเหมือนกับว่าเอ่ออาจจะทำให้เรารู้สึกเอ๊ะฉันก็ทำเต็มที่นะคือในส่วนของการทำงานของคุณทุกอย่างมันมันก็มันก็ลงตัวดีนะคะแต่ว่าบางทีผลตอบแทนจากเรื่องของการงานหรือพอเวลาเรามาคิดว่าเออเราเหนื่อยขนาดนี้นะคะเป้าหมายมันควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้มันอาจจะเหมือนกับ มันไม่มันไม่ได้บรรลุเป้าหมายหรือมันรู้สึกเหมือนกับทำให้เราอาจจะไม่มั่นใจหรือไม่สบายใจว่างานที่เหนื่อยขนาดนี้มันเราพอเราเอาเรื่องของผลตอบแทนเข้ามา เอ่อเข้ามาคิดเข้ามาประเมินเข้ามาพิจารณาด้วยเอ๊ะทำไมมันดูเหมือนกับเหนื่อยแต่ได้เงินน้อยประมาณนี้เราเอาเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะก็เลยอาจจะทำให้วันนี้ทำงานอย่างไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะประคับประคองไปก่อนมาทำอะไรมากยังไม่ได้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะต้องใช้จ่ายด้วยความระมัดระวังนะคะอย่า ใช้คำว่าอย่าประมาทนะคะมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดจากความประมาทได้ในเรื่องของการเงินค่ะ ความรักค่ะ คนโสดวันพุธวันนี้ชีวิตคืองานนะคะภาระหน้าที่งานสิ่งที่คุณต้องทำนะคะทำให้ไม่ได้มีเวลาสำหรับความรักนะคะหรือถ้าคุณสนใจใครบางคนอยู่กำลังจะจีบเขาเขาไม่ได้มีเวลานะคะก็อาจจะต้องปล่อยผ่านก่อน คนที่มีแฟนมีคู่ค่ะก็ประเด็นเรื่องงานเช่นเดียวกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างบางทีชีวิตก็คืองานนะเนาะเราทำงานแฟนทำงานเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องความสัมพันธ์เราก็เราก็ปล่อยไปตามสถานการณ์นะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเออจะต้องมีเวลาอยู่ด้วยกันพวกนี้นะคะประเด็นเรื่องงานมาก่อนเนาะ เรื่องของสุขภาพนะคะก็ต้องไม่ประมาทนะคะอาจจะเดินเตะโน่นชนนี่นะเดินเอ่อตกหลุมตกบ่อนะพัดอะไรพวกนี้คือเรียกว่าเอ่อระมัดระวังกันละกันมันอาจจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะจากความประมาทเนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้นะคะการใช้ชีวิตของเราอาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหาบ้าง แต่ว่า ตัวคุณเองถือว่ามีคนที่คอยให้กำลังใจคอยประคับประคองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวของเรานะคะช่วยกันร่วมมือช่วยกันแก้ไขปัญหาเผชิญปัญหาไปด้วยกันนะคะมันเป็นปัญหาตามฤดูกาลมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่บางทีคนอื่นก็เจอเหมือนเราแหละนะคะก็ว่ากันไปตามสถานการณ์นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ สี่หก สี่แปด แปดเก้า การงานค่ะวันนี้นะคะอาจจะมีประเด็นเรื่องของตัวบุคคลนะคะเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนบริวารหรือว่านะคนใกล้ชิดที่บางทีประเด็น สำคัญคือความคิด ความอ่านแนวคิดที่แตกต่างกันรูปแบบการทำงานที่แตกต่างกันนะคะอาจจะมีขัดแย้งบ้างนะคะมีต้องปะทะเอ่อ ไม่ไม่ใช่ปะทะคารมแต่ว่าปะทะกันในเรื่องของแนวความคิดนะคะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะเป็นเรื่องของแนวความคิดนะอารมณ์อร่วยประนีประนอมหน่อยนะคะก็จะทำให้เรียกว่าบรรยากาศการทำงานมันก็จะดีขึ้นจะได้ไม่ทะเลาะกันเนาะ เรื่องของการเงินค่ะนะคะใช้จ่ายอาจจะเอ่อ เราต้องมุ่งประเด็นในเรื่องของหนึ่งนะคะพยายามระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายระวังการใช้จ่ายเงินที่แบบเรียกว่าเสียเงินก้อนนะคะเสียเงินก้อนโดยใช่เหตุด้วยนะคะหรืออีกประเด็นหนึ่งก็คือมีโอกาสที่จะทำให้เงินที่ควรจะได้หลุดมือไปนะคะอาจจะจากความประมาทจากการที่ไม่ได้ระมัดระวังพวกนี้หรือว่านะปล่อยให้หลุดมือไปจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่นะคะเพราะฉะนั้นรักษาเงินในมือไว้ให้ดีรวมถึงโอกาสดีถ้าเราเจอโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการเงินเข้ามาก็อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ ความรักค่ะไม่เด่น สำหรับคนโสดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ถือว่าความรักมีแต่สร้างปัญหาให้อยู่คนเดียวอยู่แบบโสดๆมีความสุขสงบที่สุดละนะคะปล่อยผ่านนะคะวันนี้คือต้องบอกว่าเป็นดวงคนโสดนะคะดวงคนที่เรียกว่าอยู่แบบโสดๆดีที่สุด คนที่มีแฟนมีคู่นะคะอาจจะต้องพยายามที่จะปล่อยวางปัญหาคือบางทีในความสัมพันธ์มันมีปัญหาอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางวางเฉยบ้างนะคะนะทำตัวให้เรียกว่าอยู่เหนือปัญหาทั้งสิ้นทั้งปวงพวกนี้ไม่ต้องไปใส่ใจมันรู้จักให้อภัยรู้จักวางเฉยพวกนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีมันสงบสุขนะคะ สุขภาพนะคะก็ถือว่าแข็งแรงนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้อาจจะต้องคงไว้ซึ่งความกล้าหาญนะคะกล้าคิดกล้าทำนะคะกล้าที่จะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างความกล้าหาญเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะคือสถานการณ์ทุกอย่างคือบางทีสิ่งที่เราเจอมันมีแต่เรื่องยากๆแหละนะมันมีแต่เรื่องยากๆแต่ว่าขอแค่เรากล้าคิดกล้าทำนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและได้รับชัยชนะนะคะ คนเกิดวันศุกร์ สี่เก้า หกห้า หกสอง การงานค่ะ วันนี้การงานดีมากนะคะ ได้ไพ่เงินที่ดีที่ดีที่สุดเลยนะคะ มีโอกาสที่นะคะตัวคุณจะได้รับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานที่จะส่งผลกระทบกับเงิน คือเรียกว่าได้งานที่เงินดีอะค่ะ เออ วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ดวงงานดีนะ ตอบรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะคะ คือถ้าคุณคิดคุณวางแผนอะไรเอาไว้ลงมือได้เลยนะคะ มีโอกาสที่งานของคุณจะสำเร็จและได้เงินเป็นกอบเป็นกำด้วยนะคะ นะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ วันนี้ก็ รายจ่ายนะคะ ขอพูดถึงรายจ่าย คือในส่วนของรายรับก็สมน้ำสมเนื้อนะคะ ทุกอย่างลงตัวนะคะ สบายอกสบายใจพอใจนะคะ และใช้จ่ายเงินอย่างมีความสุขด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้จ่ายเงินเพื่อครอบครัว ใช้จ่ายกับครอบครัวนะ เรียกว่าอาจจะมีรายจ่ายฟุ่มเฟือยบ้าง แต่มันเป็นรายจ่ายที่จ่ายแล้วมีความสุขอะค่ะ ก็โอเคลงตัวนะ ธุรกิจ คนที่ทำธุรกิจเรื่องของการเดินทาง การท่องเที่ยว การต่างประเทศพวกนี้นะคะ ได้เงินได้ทองมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะ ความรักไม่เด่นค่ะ คนโสดยังไม่เจอคนจริงใจนะคะ มีแต่เจอคนที่แบบว่าอาจจะเข้าหาเราด้วยมีลับลมคมในมีผลประโยชน์นะ หวังผลประโยชน์หรือว่าเข้ามาในชีวิตเราแล้วทำให้เราเดือดร้อนนะคะ ปล่อยผ่านค่ะ คนที่มีแฟนมีคู่นะคะ ระวังเรื่องของเอ่อบางทีปัจจัยภายนอกนะคะ มีคนไม่หวังดี มีคนอิจฉาความรักความสัมพันธ์เราไหม หรือว่าบางทีไปให้ความสำคัญกับคำพูดคนอื่น มุมมองคนอื่นทำให้เรามีปัญหากับแฟนประมาณนี้นะคะ หรือบางทีระมัดระวังการทำอะไรลับหลังกันนะคะ มันจะสร้างปัญหาได้นะคะ มีอะไรก็ต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมาดีกว่านะคะ ในความเป็นแฟนความเป็นคู่เนาะ สุขภาพนะคะก็ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังก็พอนะคะ พยายามอย่าประมาท คือบางทีความประมาทเนี่ยอาจจะทำให้เราเรียกว่า มีเจ็บเนื้อเจ็บตัว มีบาดเจ็บได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ คือถ้าประมาทดูแลตัวเองดีๆมันก็ไม่มีปัญหานะคะ คือเรียกว่าดวงสุขภาพอาจจะยังทรงๆอยู่เนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้ก็ เน้นเรื่องของการวางแผนที่รัดกุมรอบคอบ แล้วก็พยายามเขาเรียกว่าหมั่นพัฒนาตัวเองฝึกฝนนะคะนะการที่เราจะหวังผลในระยะยาวหวังผลดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ การเติบโตก้าวหน้าการจะรวยขึ้น การได้เงินจะมากขึ้นในอนาคตพวกนี้นะคะ เราก็ต้องทำรากฐานที่มันแข็งแรงก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเราเริ่มต้นนับหนึ่งแล้วเราอยากจะได้สิบเลยเนี่ยมันต้องหนึ่งสองสามสี่ขยันอดทนแล้วก็พัฒนาทักษะตัวเองนะคะ คนเกิดวันเสาร์ สามหก หนึ่งศูนย์ เลขเจ็ดค่ะ การงานคนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันนี้ก็ทำงานในหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องไปสนคนอื่นนะคะ คนจะมองอย่างไรนะ คนจะช่วยเราไหมหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ต้องสนใจ คุณแค่ว่าหน้าที่คุณต้องทำอะไร คุณทำแบบนั้น โดยที่ไม่ต้องไปใส่ใจกับคำพูดมุมมองหรือสายตาของคนอื่นนะคะ หรือว่าไม่ต้องไปสนใจ คือเรียกว่าเอ่อคนอื่นจะทำไม่ทำก็ก็ไม่เป็นไรก็เรื่องของเขานะคะ เราแค่ทำงานหน้าที่ของเราพอแล้วนะส่วนเรื่องการเงินอาจจะมีไม่สบายใจบ้างนะคะ วันนี้ก็ ประคับประคองไปก่อนกันแล้วกันนะคะ ดวงการเงินมันมันทรงๆ แล้วก็มีเรื่องไม่สบายใจด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในอนาคตนะคะ ก็ว่าไปตามสถานการณ์เนาะ ความรักค่ะคนโสดนะคะ อาจจะมีโอกาสเจอใครสักคน แต่ว่าต้องเป็นต้องบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่อาจจะมีความแตกต่างกันนะคะนะหน้าที่การงานฐานะนะเรียกว่าเอ่ออาจจะดูเหมือนไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกัน แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะคบกันไม่ได้นะคะ บางทีคนที่สมมติว่าหน้าที่การงานคุณดีนะคะนะแต่ว่าคนที่เข้ามาคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่บางทีอาจจะด้อยกว่าเรานะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะ support กันไม่ได้นะคะ คือความเข้ากันได้คอย support กันได้มันมันอาจจะแตกต่างกันนะเรา support เอ่อเราซับเราอาจจะเอ่อต้อง support เข้าเรื่องเงิน แต่เขาอาจจะ support เราได้อย่างอื่น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องดูกันในอนาคตค่อยๆคุยไปนะคะ วันนี้ไม่คู่ควรไม่เหมาะสมวันหน้าก็ไม่แน่นะ ส่วนคนมีแฟนมีคู่ก็ต้องคอย support กันนะคะ คอยช่วยเหลือกันคอยอยู่ข้างๆกันเนาะ สุขภาพนะคะ สุขภาพวันนี้ก็ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของดวงตานะคะนะการมองเห็นพวกนี้นะคะ หรือบางทีพักผ่อนน้อยนอนไม่ค่อยหลับนะคะ อาจจะเป็นปัญหาจุกจิกเล็กน้อยพวกนี้ค่ะ เราก็ดูแลตามอาการ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะนะวันนี้อาจจะต้องกล้าคิดกล้าทำนะคะ กล้าที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวเองนะคะ หรือคุณเองคุณอาจจะนะต้องปรับแผนใหม่นะคะ คุณอาจจะมีแผนในชีวิตของคุณว่าอ่ะโอเคล่ะนะวันนี้วันจันทร์หรือสัปดาห์นี้นะคะฉันวางแผนหนึ่ง สอง สาม สี่เอาไว้อาจจะต้องมาประเมินอีกทีว่าเอ๊ะตกลงแผนนี้มันดีหรือเปล่านะคะมัน มันโอเคหรือยัง หรือเราจะต้องมาประเมินใหม่แล้วก็ปรับหนึ่ง สอง สาม สี่นะลองคิดในแง่มุมที่มันแตกต่างไปจากเดิมลองคิดออกนอกกรอบนะอาจจะทำให้ทุกอย่างมันมันดีขึ้นก็ได้นะคะ ดวงประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ